กล้วยทอดอะไรอ่ะ
อืมกล้วยทอดอะไรเลยครับ เอาตั้งชื่อเลยตอนนี้
กล้วยทอดกะโหลกกะลาได้ไหม
กะโหลกกะลา
อ่า
มันเกี่ยวอะไรกับกะโหลกกะลาแล้วเนี่ย
ไม่ไม่มันมันโกโลโกโสไง
อ๋อ
หรือโกโลโกโสก็ได้
อืม อันนี้ให้ตั้งเองนะครับ ผมมากินกล้วยทอด อ่า ร้านนี้สี่ห้าครั้งแล้วครับ ก็จะมีทั้งกล้วยทอดนะครับเนาะ แล้วก็มันทอด
มัน
เนี่ยครับ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่แถวสี่แยก อ่า ก่อนเข้าพุทธสงฆ์นะครับ
บายพัด
บายพาสนะครับเนาะ
ข้างปั๊มปตทค่ะ
ข้างๆปั๊มปตทนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมนะครับ ถ้าแค่ผ่านอย่างเดียวอาจจะคิดว่าเป็นแค่กล้วยทอดธรรมดานะครับ แต่ผมมาลองชิมแล้วผมบอกเลยว่าผมติดใจครับ ก็เลยแวะมาหลายรอบแล้ว ให้คนอื่นเขากินเขาก็
โปรโมท
อือหือ ออเดอร์น่าจะยาวครับ วันนี้เลยขออนุญาตนะครับ แม่ค้ามาถ่ายเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ใครผ่านไปผ่านมาเนาะ แวะมาซื้อแวะมาชิมนะครับ ชิมชิ้นเดียวถ้าไม่พอใจก็ขับรถต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าอร่อยก็นะครับ นี่ก็เหมาไปเลยครับ
เป็นสตรีทฟู้ดแบบแบบโกโลโกโสแบบ
บ้านๆจริง ๆ นะครับ
แบบโลโลโซแบบสุดๆค่ะนี่นี่ต้องมันบ่ล่ะ
อืม อันนี้ครับลูกค้ามาแล้วนะครับ
มันก็กล้วยกล้วยยังลงมาทันค่ะ
กล้วยกำลังทอดอยู่ โอเค
รอบ่ล่ะ นี่โดนบ่ค่ะในนี่บ่บ่มีกล้วยติ อันนั้นของเพิ่น
อันนี้ผมกินแล้วครับ สองถุง
เจ้าของแล้ว นี่เจ้าของแล้ว ขายต่อขายต่อ ราคาพิเศษแพงไปนิด เริ่มลงแล้วนะ
ครับ แม่ค้ากล้วยทอดของเรามันมีสูตรอะไรที่ต่างจากคนอื่นไหม
สูตรที่ต่างจากคนอื่น
หรือยังไม่แจ้งสูตร ต้องให้ลูกค้ามาชิมก่อนไหม
ได้ได้ได้
หรือจะบอกเขาเลย คือ
เรา
ผมชิมคำแรกผม มันชอบนะ มันกรอบแล้วก็มันนุ่มอ่ะ
ว้าวไหม
หวาน ว้าว
ว้าวไหม
ถ้าพูดว่าว้าวผมว้าวนะ สิบผมให้แปดเอา ถ้าเต็มสิบผมให้แปดก่อน นะครับ เกือบสิบแล้วแหละ ขาดอะไรยังบอกไม่ถูก <laughs> ยังไม่ว้าว
ถ้าแปดถ้าแปดนี่ยังไม่ว้าว
ถ้างั้นผมให้สิบเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่า คำว่าว้าวไม่ว้าวสำหรับผมคือผมมากิน คือผ่านทุกรอบ ผมจะซื้อทุกรอบเลยเนี่ย บางรอบก็ซื้อไปร้อยหนึ่งนะครับ ไปฝากพวกเพื่อนๆ พวกอะไรให้เขาชิม เขาก็โอเคเขาชอบนะฮะ ตอนนี้กำลังลงกระทะอยู่นะครับ
ค่ะ ต้องลงทีละชิ้นนะคะ
ทีละชิ้น
แล้วก็ไฟใช้ไฟอ่อนก่อน
ไฟอ่อน
พอเพราะเพราะว่ามันมันลงพร้อมกันทีเดียวไม่ได้
เพราะอะไรครับ มันติดกันไหม
มันจะติดกันเป็นก้อน
อืม แล้วก็อาจจะไม่สุกทั่ว
อ่า ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ต้องลงทีละชิ้น
ครับ
แล้วด้วยไฟอ่อน
อืม
พอมันเริ่มฟู แล้วเราก็เริ่มเริ่มใกล้ใกล้จะหมดเราก็ถึงจะเร่งไฟได้
อืม เนี่ยครับ เอา ผ่านไปผ่านมาแวะนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะไป ถ่ายร้านเฮีย ร้านกับข้าวได้เยอะมากเลย น่ากิน เนี่ยสองร้านเนี่ยผมมาจากพุทธสงฆ์เนี่ยครับ ออกจากพุทธสงฆ์มานะครับ อยู่ข้างปตทชิดซ้ายเลยครับ ประมาณร้อยเมตรนะครับ แวะเลยนะครับ สองร้านเนี้ยแวะมาอุดหนุนด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมผ่านที่ไรผมจอดตลอดเลยฝั่งโน้นนะพึ่งนะครับร้านเฮียทางโน้นผมก็เพิ่งสั่งข้าวแล้วก็ก๋วยจั๊บแล้วก็ เอ่อ เย็นตาโฟเนี่ยสามเมนูอะที่ผม ชอบกินนะครับ
แต่ร้านร้านร้านเฮียอ้วนเนี่ยลงเพจพุทธิสงฆ์เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้วลงของเรายังไม่ลงใช่ไหมฮะ
ใช่ ยังค่ะ
โอเค
เพราะว่าทำไม่เป็น
อืม อ่าโอเค วันนี้เอามาฝากแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาคน พุทธสงฆ์หรือว่าคนต่างอำเภอนะครับ ที่เป็นขาจรนะครับ แวะมาเลยครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ